ตลาดน้ำอยุธยา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะมี plan ที่จะไปเที่ยวกันที่
อยุธยา
เอ ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวเจอกันได้เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้แสบตานิดนึงค่ะ แสงมันสว่างมากนะคะ แต่ว่า เอ่อ จะบอกทุกคนว่าเรามากันวันที่คนอื่นเขาทำงานนะคะ นะ เราเป็นคนเที่ยวกันแบบนี้แหละใช่ไหม
ใช่ คือแบบว่า
<laughs>
มากันแบบ private นิดนึงนะคนก็อาจจะแบบว่าดูดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนก็น้อยนิดนึง น่าจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะอยู่นะ
ถูกต้อง ก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ไง แล้วก็จะแตกต่างจากวันเสาร์อาทิตย์ไปอีกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจข้างในบ้างนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอเดินเข้าไปด้านในก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดินมาอยู่บริเวณด้านในนะคะ ตอนนี้เราแบบไม่มี ไม่มีไม้ไม่มีอะไรนะ โอเค ข้างหน้านะ ก็จะมีพวกช้าง มีพวกอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านใน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรื่องช้างเรื่องอะไรนะ เราว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่ ต้องเดินด้วย
ไปก่อนดีกว่า ทานข้าวก่อนนะ เดี๋ยวกลับมามุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในนะคะ อ่า
นี่เราเดินมาฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นเป็นแบบว่าป้ายตลาดน้ำอยุธยานะมันจะเป็นแบบกำแพงเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเค
มาต้อนรับทุกคนนะคะ มาที่ตลาดน้ำอยุธยาเป็นทางการกันเลยนะคะ เรียบร้อยถึงแล้วไปนี่เลย
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ
ไม้สวยมาก
บรรยากาศก็คือชิลๆนะ สบาย
ก็จะมีแบบลักษณะเหมือนเป็นแบบว่าเรือนไทยเนาะเรือนโบราณนะคะฝั่งนี้เนาะแล้วก็มีแบบว่าเขาก็จะทำเหมือนสไตล์แบบว่าโบราณโบราณที่เขาเคย
ๆอืม อืม
แบบว่าอยู่กันมาว่าอ่าเมื่อก่อนเขาอยู่แบบไหนยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะอ่ะ
สวยนะ ก็เป็นกลิ่นไอแบบเก่าๆนะ
ใช่
เป็นพวกกลิ่นอายเก่าๆ เป็นพวกอะไรพวกนี้นะ ที่เราแบบไม่ค่อยเห็นแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งทุกวันเนี้ยจะหาแบบดูอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มันต้องมาแบบสถานที่แบบ
ใช่
แล้วปกติก็จะมีการแสดงโชว์ด้วยนะตามแบบว่ารายการตรงนี้แหละที่เขาแบบว่านะแบบโชว์ให้เราดูเนาะว่า
มันสมัยอยุธยาใช่ปะ
มีการแสดงใช่การแสดงอะไรต่างๆให้เราแบบว่านึกถึงอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอบการแสดงเขาก็จะระบุให้เลยนะคะว่ารอบแรกก็เที่ยงครึ่งเนาะตามป้าย
โว้ว นี่ก็จะเป็นด้านในนะ ทางเข้า อ่า มันจะเป็นนั่งเรือนะ นี่ของขาย <laughs> เจ๋งนะ แล้วก็อันนี้คนไทยเข้าฟรีนะคะ ต่างชาติจะอยู่ที่ สองร้อย นะ
ผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้
โอเค มีทางลงเรือนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยก็คือเข้าฟรีเลยนะ แต่ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ก็จะ เอ่อ มีค่าเข้า สองร้อย บาทนะ อันนี้ใครที่แบบมีแฟนเป็นต่างชาติก็พกเงินมาด้วยนะคะ <laughs> โอเค
ต้องถ่ายรูปตรงนี้แล้วนะ
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันก่อนนะคะ โอเค เข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีนะคะพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะ อาหาร อาหงอาหารทุกอย่าง ก็จะมีแน่นอนเลยนะ คือเราต้องมีอะไรเกี่ยวกับน้ำนะ นะ เนี่ย
นี่คือแบบว่าตลาดน้ำเนาะแล้วก็
โอ้ สวยมากอะ
มีนะคะ ฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ มีแบบว่าให้เราแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะไหว้เนาะ
สักการะบูชา
บูชา
ต่อได้นะคะ ขนมตาบ้าบินกรอบค่ะ
บ้าบิน ทำไมมีแต่แบบของชอบๆนะ
อืม
เราเหมาะกับอยุธยา <laughs> เราเหมาะกับอยุธยา
โรตี ชอบ
ใช่ไหม
แป้งนิ่มทำใหม่กันเลยค่ะน้อง
อ่า ในโรตีอยุธยา
อืม
เฮ้ยปลา
ก็ปลาตัวเริ่มเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ
แป้งนิ่มๆ
กินไหมกินเลยค่ะ
รับรับรับ ขอบคุณค่ะ
เผื่อน้องอยากซื้อเป็นของฝากกลับบ้านสี่ถุงร้อยทำใหม่ๆแป้งนมสด
ขอบคุณค่ะ นี่ สี่ถุงร้อยนะ ขอบคุณค่ะ อืม นุ่มมากคือ
แป้งนมสดไง
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เตี๋ยวเรือ
มีที่เช่าชุดด้วยนะ เผื่อใครอยากเป็นฟิลอะ
แล้วก็ถ่ายรูปได้ ไอ้ฮะไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อือฮึ
ฝั่งนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าจะไปฝั่งนี้
ลองเดินก่อนไหม
ได้แต่เดินมันก็แค่อ้อมๆหมด
อ้าวเหรอ อ่ะ อ้อมๆมานั่นแหละ อุ้ย ห้องแอร์ด้วย อันนี้แหละที่ชอบ
อืมไปค่ะ
<laughs> คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ นี่คือแบบเหมือนของถูกจริตเขาอะ ถ้าเป็นอะไรแบบเนี้ย เอาอะไรคะคุณผู้หญิง
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ ดูดูก่อนว่าเอาไหน อันนี้อะไรช็อกโกแลตเหรอ
โรตีสายไหม
เดี๋ยวเรากินไปร้านนี้เนาะมีแอร์ด้วย
ได้ได้ <laughs> เอาร้านนี้นะ เอาแบบมีแอร์ สิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอ้ ไฟในนี้แบบทำหน้าสวยมากเลย เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ถ้าใครมานะบอกเลยนะ ลองสั่งไซส์ S M L แล้วนะ บอกเลยว่าเอา ห้าสิบบาท จบ จบเลย
จริง แล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยต้องเข้านะทุกคน คือใครไม่กินอะพลาด อันนี้พูดจริงๆ
อืม
อร่อยมาก
มันไม่เผ็ดเกินไป เด็กกินได้ ปกติทั่วไปก็ห้าสิบอยู่แล้วไง แต่เนี่ยใหญ่กว่าปกติ เรียกว่ากะละมังเลย เมื่อกี้ปิดกล้องไปแล้วนะ แต่ว่าหยิบแคบหมูมา แคบหมูสิบบาท อร่อยแบบ อร่อยแบบห้าสิบ เพราะอะไร เพราะเขาซีลอย่างดีแล้วกรอบเนี่ย อร่อยมาก ต้องนะ ต้องนะ คือก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ แคบหมู อันนี้นะ ต้อง พี่ๆร้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ มาทานกันด้วยนะคะ
ไม่ที่มาทานเพราะว่าพี่พี่คนนี้แหละบอก
<laughs> เสียงได้ยินเสียงพี่ตั้งแต่ตรงนู้นเลย
แล้วห้องแอร์แค่สิบห้าบาท
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีโชว์การแสดงฟันดาบแล้วนะคะ ตอนนี้แต่เราจะทิ้งคุณนายแล้ว คุณนายนี่คือแบบว่าง่วงมากเลย นี่การแสดงฟันดาบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอยู่นี่ก่อน การแสดงฟันดาบ คือพื้นตรงนี้ก็พื้นเป็นไม้นะ เดินระวังหน่อยนะ นี่ การแสดงฟันดาบนะทุกคน เดินพาทุกท่านมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวรอคุณผู้หญิงก่อน เดี๋ยวจะข้ามไปนะ นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชม ฝั่งนู้นนะ มันจะได้แบบ ใกล้ชิดกว่านี้นะ
สิ่งล้ำค่าของแผ่นดินสิ้นสงสัย ประเพณีเก่าเล่าเรื่องฟันเฟืองไทย
ไปดูข้างใน
สืบต่อไปให้คงอยู่
เป็นวี ไอ พี
คู่โลกา
ก็จะมี ที่นั่งนะ
นักรบไทยใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
มีที่นั่ง
ขอยืนหยัดสู้เพื่อไทยให้สืบสาน ยอมพลีชีพคงสืบไว้ในตำนาน ล้วนกล่าวขานมิรู้สิ้นถิ่นขวานทอง กูจะเชื่อศัตรูมิรู้หนีหรือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดินลูกศิษย์ของตนเองมีสมาธิ พร้อมทั้งจิตวิญญาณ และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งท่ารำในตำนานหงเหิน เบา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 เขายัดยัดเขาอีกหนึ่งดอกมาดีกโลกเขาหลังนี่หน้าหน้าลำคอ จากลำแข้งไม่พอลำคอต่างหาก นี่เกือบหลับแต่กลับมาได้อุ้ย นี่มาถวายแหวนประหมอแทกเมือกไอ้ตี้ ฤาษีบทยาเข้าไปอีกหนึ่ง
คือทุกอย่างอะพากย์สดหมดเลย
พากย์สดทำสด
แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยตอนแรกเราก็บอกพี่เขาว่าตอนแรกอะนึกว่าแบบพี่เขาบันทึกเสียงไว้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยสุดท้ายพี่เขาบอกว่าไม่ได้เราต้องแบบว่า
อืม คือทุ่มสุดตัวนะ ส่งเสริมนะ สนับสนุนวัฒนธรรมไทยหน่อย คือช่วยๆกันนะ มันวัฒนธรรมไทยมันหายไปเยอะนะคะ แล้วก็ทำไมถึงรักอยุธยา เพราะว่าเขาพยายามที่จะเป็นแค่จังหวัดเดียว แทบจะจังหวัดเดียวเลยนะ ตอนนี้
ใช่แล้วก็
ที่
แล้ว
วัฒนธรรมไทยเยอะมากเลยนะวัฒนธรรมเดิม
รวมถึง
นี่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเน้นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เน้นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นหลักนะ ใช่ไหม แล้วก็พวกข้าวพวกอะไรก็มีเหมือนกันนะ คือใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะ
นี่มา
ที่นี่คือครบเลย เขาอยากให้ดูอะ
ถ้าใครจะนั่งเรือนะคะผู้ใหญ่ก็สามสิบส่วนใครที่พาใช่ส่วนใครที่พาแบบว่าเด็กๆมาเนาะก็คนละยี่สิบบาทแค่นั้นเลย
ผู้ใหญ่สามสิบ อ๋อ ต่างกันสิบบาท ก็บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ใช่ไหม มีพวกขนมไทยนะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะ ที่นี่ส่วนใหญ่เน้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ ร้านจะเปิดเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวันอังคารนะ ก็จะมีร้านที่ปิดด้วยนะ แต่มันจะเป็นบรรยากาศใหม่ที่ใครยังไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะ
ช่วงกระแสแบบเอ่อละครพวกอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็พากันมาใช่ไหมแต่ว่าช่วงเนี้ยเอาจริงๆนะด้วยยุคด้วยสมัยด้วยเอ่ออะไรต่างๆเนาะทุกวันเนี้ยเขาก็ชอบแบบว่าแบบบางทีไม่ต้องมาเที่ยวดูโซชง
อืม อืม อืม
social อยากให้มาสัมผัสเองมากกว่าเพราะว่า
จริง
ถ้าสมมติมาเองอ่ะจะได้รับเนาะนะจะได้เห็นถึงบรรยากาศอะไร
บรรยากาศ นั่นแหละก็ฝากด้วยนะ แล้วก็เมื่อกี้พี่ๆที่พอไปดูโชว์อ่ะ โอ้โห เขาน่ารักตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม เขาน่ารักตรงที่เขาบอกว่าถ่ายรูปเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือจริงใจอะเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าทัดใจอะนะ ฝากด้วยนะคะ ใครที่มานะ ก็เข้าไปดูกันได้ ไม่เป็นไร เขามีอัฒจันทร์ให้นั่งด้วยนะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร เขาก็จะแค่ตั้งไว้เผื่อใครอยากจะสนับสนุนเนาะ บริจงบริจาคอะไรต่างๆนานานะ ประมาณนี้แหละนะคะ โอเค ขออนุญาตปิดกล้องก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจบ กับตลาดน้ำอยุธยาตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่อื่นแล้วนะคะ อาจจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปรู้กันนะ
ใช่บาย
บ๊ายบาย <laughs>